รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ครับรายการข่าวคุยข่าวสยองศิลป์กับกระผมครับเจมส์ยอดไผ่ครับ
ค่ะและดิฉันบาสกริยากรระอิงคำค่ะ
ซึ่งแน่นอนวันนี้นะครับเรามีข่าวดีๆมานำเสนอกับคุณผู้ชมนะครับเข้ากับสถานการณ์โควิด -19 ครับคุณบาสครับ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งศิลปินหลายท่านช่วงนี้หันผันตัวนะครับไปเปิดกิจการของตัวเองไปเป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับซึ่งหาทางรอดทางออกให้กับตัวเองในช่วงโควิด -19
แน่นอนค่ะคุณยอดไผ่คะวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ
ครับผม
ค่ะที่เราจะมาล้วง
ล้วง
มาเจาะประเด็น
เจาะประเด็น
ใช่ค่ะ
แฉไหมครับ
ไม่แฉ
ไม่แฉนะครับโอเค็
และเป นใครไปไม่ได้ค่ะวันนี้ขอต้อนรับคุณจำมิตรจิตอกุศลค่ะ
จำมิตรจิตอกุศลครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับผมคุณจำมิตรครับ
ะ
ะ
เป็นแต่จำเนาะ <laughs> คุณจำมิตรครับวันนี้มีผลิตภัณฑ์หรืออะไรแบรนด์ของตัวเองนะครับมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ วันนี้ ดิฉันนะคะ มีน้ำปลาร้าปรุงรสทรงเครื่องมานำเสนอท่านผู้ชมค่ะ
อ๋อน้ำปลาร้านี่เองแต่ว่านะครับคุณจำมิตรครับผมว่าน้ำปลาร้านี้มีหลายคนที่ทำแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะใครๆเขาก็ทำขายกันเนาะ
โอ้
ใครๆเขาก็ทำกันหมดแล้วนะครับ
แต่สูตรของดิฉันน่ะอร่อยไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ
อุ๊ยจริงเหรอคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องมีเคล็ดลับพิเศษ
ต้องมีเคล็ดลับพิเศษแล้วคุณจำมิตรคิดว่าอะไรเป็นจุดสำคัญที่ว่าน้ำปลาร้าของคุณนี่ไม่เหมือนใคร
นี่เลยค่ะสโลแกน น้ำปลาร้าปรุงรสทรงเครื่องของดิฉันนะคะกินกับอะไรก็อร่อยค่ะ
อุ้ยนั่นแสดงว่ากินกับอีหยังก็อร่อยเพราะฉะนั้นแล้ว
ค่ะ วันนี้มีเมนู
โอ้
อุ้ย
มาให้
มี
จริง
ทดลอง
เมนูให้ทด
เหรอ
กินกับน้ำปลาร้าของดิฉันค่ะ
นี่ กำลังหิวพอดีเลย
มีเมนูมาให้ทดลอง ทีมงานคะขออนุญาตนะคะ
ทีมงานขอนะ
ขอช้อนด้วยค่ะ
อ๋ออันนี้จะ
ช้อนครับ
ช้อนค่ะออกค่ะช้อน
เป็น
เดี๋ยวนะครับ
ไข่เจียวข้าวเหนียวนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับที่แปลกใจว่าเอาไข่เจียวมากินกับปลาร้าได้นี่คือแปลกใจว่ามันเหลือเท่านี้เหรอครับ
ทีมงานค่ะ
อ๋อเราถ่ายทำดึก
ทีมงานกินเบิร์ด
โอเคครับอ่ะเข้าเรื่องเข้าราวเลยวันนี้เริ่มที่เมนูแรกก็คือ
ไข่เจียวค่ะ
ไข่เจียว ที่เราเห็นมันไม่ได้กินกับน้ำปลาร้านะคุณบาส
กินกับอะไรคะ
มันต้องกินกับซอสกินกับ
เออใช่
ซอสปรุงรสอะไรหลากหลายหรือจะกินกับส้มตำอะไรเขาก็กินแต่
ค่ะ
อืม
อันนี้จะมากินกับเทน้ำปลาร้าใส่เลยเหรอครับหรือยังไงฮะ
ก็บอกแล้วไงคะว่าน้ำปรุงรสตัวนี้กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคกระสันทอดไข่เมนูนี่บัตรขอซิมเด้อ
เอาคุณบาสชอบ
โอเคค่ะ
ใช่
โอเคครับโอเค
ขอชิม
เท
โอเคโอเคเดี๋ยวคุณปูนลองเทเลยครับว่ามันควรใส่เท่าไหร่ครับ
เออขอชิมขอชิม
โอ้ใส่เยอะขนาดนี้ไม่เค็มไปเลยเหรอครับ
นิดหน่อย ไม่เค็มค่ะบอกว่ากินกับอะไรก็อร่อย
โอ้โห กลิ่นหอมฉุนมากเลยนะคุณบาส โอ้โหได้ผมว่าได้ โอ้โหโอ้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 
อย่าโมมนะคะ อย่าโมมนะคะ
เป็นไงครับคุณบาสครับ โอ้โห เป็นไงฮะ
อร่อยอ่ะ
ขอขยะ
เป็นไงครับคุณบาส
อร่อยอร่อย
อร่อยมากเลยใช่ไหมครับ
ได้ เนี่ยแล้วได้มาก
โอ้ได้มาก
ได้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 
โอ้
เออเออเออ
มันกินได้จริงๆเลยครับเนี่ย
จำพอเพิ่นว่ากินกับอีหยังกับแซ่บ
โอ้
อืม
คุณผู้ชมครับเมนูแรก
เมนูแรก
เออเลิศ
กินกับทอดไข่ก็
ก็อร่อย
เออแบบตอบโจทย์มากอีหลี
อ๋อโอเคครับ
วันนี้มี3เมนูนะคะ
3เมนูเลยเหรอครับ
เมนูต่อไปเมนูอะไรคะ
เมนูต่อไปทีมงานค่ะ
โอเค มีเมนูต่อไปครับทีมงานครับ
เมนูต่อไปอุ๊ยอีหยังก็หอมเนี่ย
มาม่า
อืม คุณหยอดไผ่เด้อ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
หม้อไฟ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคุณอย่าบอกนะว่าต้องใส่น้ำปลาร้าเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไม่เคยมีรสแบบนี้
กวยไตไม่ถามหาแล้วครับ
ไม่ค่ะ
โอ้งั้นลงมือเลยครับคุณจำปูนครับ
ใส่นิดเดียวก็อร่อย
เออเออเลิศเลิศ
โอ้โห
พอแล้วมันสิใส่หลายมันสิเข้ม
ไม่เค็มค่ะ
คุณยอดไผ่คุณลองชิมดูจริงๆน้ำปลาร้าเขาได้จริงๆนะคะ
ผมต้องชิมใช่ไหมครับเนี่ย
ต้องชิมต้องชิมได้คือมันได้
มันได้
ปาด
ค่ะ ม้วนเลยค่ะม้วนเลยค่ะม้วน
ได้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 
ม้วนเลยใช่ไหมครับ
เลยค่ะม้วนเลยค่ะ
ม้วนเลยใช่ไหมครับ
ม้วนเลยค่ะ
โอ้โห
เนาะ สัมพอเราว่ากินกับยังกระแซบ
ลงตัวมากเลยคุณบาส
น้องก็น่าจะสิ
เอาลองดู
เดี๋ยว
มันลงตัวมาก
ขออนุญาตนะคะท่านผู้ชมค่ะ
สุดยอด ขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังอยู่ทางบ้านอาจจะหิว หรือ
ดิฉันขอซดน้ำแล้วกัน
โอเคขอซดน้ำ
เราไม่อยากกินตอน
อันนี้คือ
โอ้ย
เป็นไงครับคุณบาส <laughs> คืออะไรครับ
แซ่บ
อ๋อแซบโอเคครับแซบอ๋อโอเคเมนูที่2ก็ผมว่าถือว่าสุดยอดนะ
แซ่บเออ แล้วเมนูต่อไปคะ
เราผ่
คือ
านอาหารคาวไปแล้ว
เยาวัน
น้ำปลาร้าของเรากินกับ ของหวานก็อร่อยค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวนะครับคุณจะปูนคุณเพี้ยนอะไรไปหรือเปล่า
วะ ไม่เคยมีนะ
น้ำปลาร้านี่คือมันเป็น ส่วนปรุงรสของอาหารคาวนะครับ
ใช่ค่ะ
บอกแล้วว่าสโลแกนเรากินกับอะไรก็อร่อยค่ะ
โอ้ย
โอ้ งั้นมีเมนูอะไรครับลองผมลอง
ทีมงานค่ะทีมงาน
เมนูผมต้องลอง
ทีมงาน
ค่ะ เชิญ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 เลยค่ะทีมงานค่ะ
ต้องลองแล้ว โอเค โอ
ป๊า
้
ด
ทีมงานเชิญเลยค่ะ
น้ำปลาร้ากินนั่น
โอ้สุดยอดเลยครับ ลองดู
น้ำแข็งใสนะคะ
น้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสนี่นะ
ยกเครื่องมาเลย
ค่ะ
โอ้
อุ้ย
เสียงดังจริง โอ้โห
ทีมงานค่ะขอท็อปปิ้งหน่อยค่ะ
โอ้มีท็อปปิ้งด้วย
ท็อปปิ้งโอ้โหท็อปปิ้งโอ้มันสุดยอดมากคุณจำปูน
อุ้ย
โอ้ยบัตรพูนๆเลยนะนี่
ตอบโจทย์มากท็อปปิ้งมีอะไรคะน่ะ
อย่าเฝ้าใส่อย่าเฝ้าใส่อย่าเฝ้าใส่
เดี๋ยวขอพูนๆกันครับขอน้ำแข็งแบบพูนๆพูนๆพูนพูน
ขอน้ำแข็ง
พูนๆเนาะ
พูนๆคือสดๆแบบลาวาลาวา
น้ำแข็งทีมงานเราเตรียมมาแค่นี้จริงๆค่ะ
แล้วเวลาที่เราหิวน้ำเราสามารถจิบได้ไหมครับ
อันนี้เอาลงไปได้เลยนะคะ
ผสมค่ะผสมกับน้ำแข็ง
หรือน้ำขิงได้ไหมครับ
ฮะ
ได้ค่ะ
โอ้โหผสมน้ำขิงได้ด้วย
โลกคอค่ะ
โอเคครับ โอ้
โอ้ย
ลงไปเลยท็อปปิ้งค่ะขอท็อปปิ้งราดหน่อยค่ะ
มันขนาดนี้เลยเหรอครับคุณผู้ชม
น้ำปลาร้าของเราบอกแล้วว่าสโลแกนของเรากินกับอะไรก็อร่อ
ต้องมีท็อปปิ้ง โอ้
เล
ย
โอ้
ิศ
ไม่
โอ้โอ้
ก็บ่เคยกินจักเทียเดินปลาแดกใส่น้ำแข็งใสนี่เด้อ
มันขนาดนี้เลยบอ
เออ
ชิมค่ะ
ใครชิมครับ
เดี๋ยวฉันชิมก็ได้ <laughs> ฉันจะได้รู้ว่าโกหกหรือไม่โกหกไงยอดไผ่
อ๋อโอเคครับโอเค มัน
เอาเลยเด้อบ่เกรงใจแหละเด้อขออนุญาตนะคะขออนุญาตท่านผู้
ชิมค่ะ
ดีเลิศจริงๆนะเนี่ย
ชมนะ
ลองดูลองดู โชว์หน้ากล้องเลยครับคุณบาทครับหนึ่งโอ้ยกินไหม
สดปะเนี่ย โอ้จงไว้ให้กูนี่เด้อ
โอ้ยกิน
โอ้
เป็นไงครับคุณบาท คืออะไรครับ ได้ โอ้โห สุดยอดมากคุณปูน
คุณยอดไผ่ลองชิมดูค่ะ
ผมต้องชิมด้วยเหรอครับ
ต้องชิมค่ะจะได้รู้
โอ้โห
ไงคะว่ามัน กินกับอะไรก็อร่อย
เออได้เนาะ
วัดกินบ่อยากเศร้าเลยไหม
<laughs>
คืออะไรอ่ะ
โอ้ยฉันสีหายฉันไม่เคยกินปลาแดกกับน้ำแข็งใสยักเทีย
เดี๋ยว
แต่หน่อยเท่าใหญ่มาแม่กูบ่เลี้ยงใส่ยักเทียดิปลาแดก
ปาด มุ่นมั่งสังกัญญากับบ่ย่างเด้อกันจิปลาแดกเสียบปานนี้นั่น
ค่ะ
ต้องลองครับพี่น้องต้องลอง ปลาแดก
คือแบบว่าเอาไปใส่ทอดไข่แล้วสิกลายเป็นนัวเอามาใส่ของหวานแล้วสิกลายเป็นหวาน
เลิศ มันกับโพดกับโพดแหละ
เพราะฉะนั้นมันต้องมีสูตรต้องมีเคล็ดลับอีหยังต้องมีเคล็ดลับ
มันต้องมีเคล็ดลับ
เคล็ดลับมันต้องมีเคล็ดลับ
ใช่
ปลาแดกของเรานะ ก็จะเฝ้าถึงเคล็ดลับนั่นเด้อจะเฝ้าสุดฟังปลาแดกตัวนี้ล็อตแรก
ครับ ล็อตแรก
ทำมา1 ล้าน ขวด
1 ล้านขวด
ป๊า ด
ขายในไทย
โอ้
ส่งออกนอกหมดเลย
ส่งออกนอก
กว่า150กว่าประเทศ
ป
ป๊าด
อันนี้ช่วงนี้ส่งออกนอกแต่ณตอนนี้ก็คือจะทำจำหน่ายที่ประเทศไทยแล้วนะคะ
าด จะทำจำหน่ายที่ประเทศไทยแล้วคุณผู้ชมครับรอติดตามนะครับว่าเขาจะเริ่มทำจำหน่ายวันไหนวันที่เท่าไหร่และจุดไหน
ค่ะ ค่ะ
งั้นคุยกันเลยนะคะเดี๋ยวดิฉันขอกิน
โอ้ยบ่ได้ค่ะคุยกันก่อนนะ
<laughs> โอเคคุณจะปูนและว่าผมจะถามคือปัจจัยหลักและก็วัตถุดิบหลักเนี่ยไอ้น้ำปลาร้าตัวนี้เราผสมอะไรกว่าเราจะต้มสุกกว่าเราจะผสมอะไรที่อื่นเขาอาจจะใช้ปลาที่
เอา
จากอเมซอนหรืออะไรคุณใช้ปลาที่ไหนฮะ
ของเราไม่ได้ใช้ปลาค่ะ
ไม่ใช้เนื้อปลา
ไม่ใช้ปลาแต่มีเนื้อปลาแต่มีเนื้อปลาเป็นองค์ประกอบค่ะ
แล้วคุณจะใช้อะไรล่ะครับ เป็นองค์ประกอบแต่ไม่ใช่
หัวใจหลักของเราเลยก็คือ
คืออะไรครับ
หนูท้องขาวค่ะ หนูท้องขาว
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
โอ้
บ้านเฮามันหลายไหมจ้า
มันต้องเป็น
เดี๋ยว
ทิชชู่ครับทิชชู่
หนูทองขาว
ค่ะว่าเป็นอันยุ่งหัวให้ไปหน้าได้ค่ะ
อยู่ใส่ครับ
โอ้ยตายแล้ว
น้ำตลาดสดตลาดนี่ไหมค่ะ
ปาดส่งออกนอกแต่หนูท้องขาวก็ได้ส่งออกนอกผมบ่ได้เลยนะ
ค่ะ
โอ้ยคอแข็ง
ขี่กับปวดแล้ว
ขออนุญาตนะฮะ เอาจริงเอาจัง
จริง
จริงๆจริงๆมันบอ
ก็ได้อยู่ดิ
มันก็ใจได้อยู่แต่มันกับบ่แม่นสิเอาหนูทองขาวมาเฮ็ด
ก็ส่งไปลายออกอยู่ดิค่ะ สะอาด เฮาล้างเฮาคั่วอย่างดีเด้เดี๋ยวนี้
มันก็บ่สะอาดละล่ะโอ้ ยมันบ่สะอาด
โอ้
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ละล่ะป้าดิ เอาจังซี่ซะฝากผลิตภัณฑ์เลยครับฝากผลิตภัณฑ์เลยครับคุณปูนครับ
ฝากด้วยนะคะน้ำปลาร้าปรุงรสทรงเครื่อง ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องในเด้อค่ะเนี่ย มันเดไปไว้ให้แห้งบ่ได้
เสียงหยังครับ ตดเท็ดหยัง
ตดคอยกระตด
ตดเท็ดหยัง
ขออนุญาตนะคะเดี๋ยว
เป็นไรครับ
คอยคือปวดท้อง คอยปวดท้อง
ขออนุญาตเขาด้วยค่ะขอไปห้องน้ำ
โอ้ย
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
ฝากคุณยอดไผ่ปิดรายการนะคะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว ที่ไปใส่เดี๋ยว
ไปขี่ยอด
โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับรายการเราคุยข่าวกับสยองสินนะครับปิดลงตัวไปกับน้ำปลาร้าฝากคุณผู้ชมไว้แล้วกันนะครับมี EP ไหนอย่าลืมติดตามรับชมรับฟังกับพวกเราสยองสินนะครับขอบคุณครับ